เอาละครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Mobile นะครับ ก็ วันนี้ พี่จะมา จับเจ้าอันโลนะครับ เนื่องจากว่า พอดีที่พี่กำลังจะไปทำ quest รับอานเจ้าทาเปจาราเนาะ พี่ได้มาเจอกับเจ้าอันโลซอรัสนะครับ นั่นนี่ มันคือตัวสีชมพูด้านซ้ายมือสุดนะครับ ตัวสีส้มๆเนาะ คือ อย่างที่พี่พูดไว้บ่อยๆเนาะว่าเป้าหมายของพี่ สัตว์ที่พี่จะจับจะต้องเลเวล 400 ขึ้นไปเท่านั้น และแล้วพี่ก็เจอฮะ สัตว์อีกหนึ่งตัวครับเลเวล 400 นี่ 405 เพศผู้ อันโลซอรัสนะครับจ่าฝูง อยู่ใกล้บ้านพี่ด้วย เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาทำการจับมันเลยนะครับ พี่ชอบมากนะอันโลมันกัดเร็ว โอเค เรานอนเลยครับ เอาละหลังจากนอนแค่นี้เวลาเราจับมันมันก็จะ สบายสบายชิวๆแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ค่าหิวของมันจะเหลือศูนย์เนาะ เราจะทำการฆ่าลูกน้องมันก่อนไร ทำไงดีอะทีเนี้ย เอาละเราจะทำการแยกมันออกก่อนเนาะ เพราะเราจะจับแค่จ่าฝูงมันนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะ ทำการฆ่ามันก่อน พี่ไม่รู้ว่าพี่คีบมันได้ป่ะนะ โอเค คีบได้อยู่ เอาละ พี่แยกได้ละหนึ่งตัว เดี๋ยวพี่จะทำการ จัดการ ฆ่าพวกลูกกระจอกมันก่อนนะครับ เอาละ เราจะมารอตรงนี้ชึบ หันหน้าเข้าหาปั๊บ ชึบ โอเค อยู่ไหนกันวะ เอาละ มันอยู่ข้างล่างเราเลย โห มันไม่แยกกับลูกกระจอกอ่ะ เราจะต้องปิดชีพลูกกระจอกมันไปก่อน โอเค ไปแล้วหนึ่ง วิ่งหาตัวนี้ โอเค ตายไหม ตายใช่ไหม โอเค เท่านี้เราก็หมดตัวปัญหาไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาเตรียมลูกดอกยาสลบเนาะ เพื่อจัดการ จ่าฝูงของมันคือตัวที่เราต้องการเนาะ เอาละ เอาชิบหาย ชิบหายละ เอา สวยเลย สวยแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ยอยา เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย พี่กดผิด เอาละกูตาย เฮ้ย พี่ตายแน่เลย อย่าไปกัดมัน อย่าไปกัดมัน อุ้ย วิ่งก่อนวิ่งก่อน กระดูกหักแล้ว โอ้ยอย่า อย่า โอ้โห เฮ้ยโอ้โห ตาย โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอะ ไออันโลอะโอ้โหพี่ตายว่ะ บ้าเฮ้ย บอกว่าจะไม่ตายไงโอ้โหโอ้ยอันโล กัดกูทำไมเนี่ย โอ้โหทีนี้ง่ายเลย ต้องให้กูตายก่อนใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เสียชื่อหมดโอ้ยค่าสลบมันก็โห อุ้ย ไอ้นี่มันลงเร็วมากอะน้อง เดี๋ยวค่อยมาเก็บของแล้วกัน เดี๋ยวนะโอ้ยมันล่อพี่ ไอ้พวกนี้มันปีนเขาเก่งอะ รัวอะไรครับจังหวะนี้ โหเปลืองลูกดอกอะ โคตรเปลืองอะ อึดเกิน พอไหมน่ะ จะสลบไหมน่ะ โอเคเดี๋ยวพี่เก็บของก่อน ตายตรงไหนเนี่ย นี่หรอ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอเค อยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ย อุตส่าห์ ตั้งใจว่าจะไม่ตายป้าเอ้ย มาตายซะงั้นอ่ะ โอ้โหแล้วดูดิ หนีเก่งซะด้วย เอา อะไร โห โคตรเซ็งอ่ะ โอ้ โอ้แล้วค่าหิว หมดกันที่ทำมา โอ้ค่าหิวมัน ไม่หายด้วย โหนอนเลยทีนี้ เซ็งเลย แทนที่ค่าหิวมันจะเหลือศูนย์เนาะ พี่ดันพลาดอ่ะโอ้ยไปตายอ่ะ มืดเลยทีนี้ เดี๋ยวขอใส่เสื้อผ้าก่อน โอ้โห โดนกัด ตายเลย มาดูนะครับค่าหิวของมันลงไหมโอ้ดูดิ ลงนิดเดียวค่าหิวขนาดนอนไปแล้วเนี่ย โอ้ โหเสียลูกดอกไปเยอะมากด้วยตั้ง30เกือบ30นัดอะ โอ้ย โคตรเซ็ง อี ทำไงดีทีเนี้ย ทำไงดีวะ โอ้เซ็งอะ โอ้บ้านพัง บ้านพักของพี่พังเลย โหถ้ารอแบบนี้มันนานเกิน โอเคครับน้องเดี๋ยว พี่ขออนุญาตตัดไปตอนที่เขาหิวเลยนะครับโอเคฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเคเดี๋ยวพี่จะรอแบบนี้จนกว่าเขาจะหิวเนาะ เอาละครับหลังจากที่ <coughs> พี่รอมาโคตรนาน ตอนนี้ค่าหิวของเขาก็ลงมาได้ ระดับหนึ่งแล้วเนาะ ก็ทำการจับกันเลยดีกว่าครับ เราจะทำการเอายาคูณ10แล้วก็เนื้อให้เขาเนาะ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อจากเจ้านี่แล้วกัน ไหนๆก็มาอยู่ใกล้ๆแล้วก็ขอเนื้อน่องหน่อยเนาะ ได้มาเท่าไหร่ฮะ12ชิ้นน่าจะพออยู่นะครับ เอาละ เจ้าอันโลโฮ บังอาจมาฆ่าพี่ได้ จับยากจับเย็นเหลือเกิน โอเค พี่ยังไม่มีอานมันเลยเนาะ โอเคใส่เนื้อน่องไป ขึ้นเท่าไหร่17โอเคได้แน่นอนครับ โห กว่าจะได้ มาดูสแต็กของมันดีกว่าฮะ เอาละได้แล้ว โอ้ได้เลเวล600กว่าเนาะ stack ของมันก็โอ้น้ำหนัก995นะครับ damage อยู่ที่885เนาะธรรมดาเดิมๆเนาะเลือดอยู่ที่ 12,000เนาะ โอ้แต่พี่ชอบเท่อุ้ยถ้าพี่ได้แบบนี้สัก3ตัว โคตรเท่อะพี่บอกเลย เพราะว่ามันจะได้แบบ skill พิเศษโดยการกัดแล้วเลือดไหลด้วย อย่างเท่อะ แล้วมันวิ่งแบบ smooth มากพี่บอกเลยเป็นตัวที่วิ่งเร็วมาก โอเค ไปกลับบ้านกันเร็ว โหจะไปทำ quest แต่ดันเจออันโลซะงั้น เลเวลผ่านเราก็ต้องจับอะครับน้องๆ ไปเลย มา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  วิ่งมาวิ่งมาโหดูดิ มันวิ่งอย่างกับรถด่วนอะพี่บอกเลย วิ่งโคตรไว อันนี้สไปโนเลเวลโอ้โห15ลูกสไปโน มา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  เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวพี่จะไปหาให้ครบ3ตัวเนาะเอาเลเวล400กว่าทุกตัวเลย หรือไม่ก็หา2แล้วก็มา ผสมพันธุ์เนาะโอ้ยเขาทะเลาะกัน เอาหาย เอาอยู่ไหนอะ อ๋อนี่นี่โอเคมาละ เลยกลับบ้านกัน แหม ติดความวุ่นวายนิดหนึ่งโหเล่นเอาพี่ตายเลย อุตส่าห์ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ตายอู้ตรงนี้อะไรกันเนี่ย โอ้ยเขามาทำอะไรกันเนี่ย เยอะแยะมากมายเนี่ย มาเร็วอันโลลูกพ่อ อ้าวมีเรื่องกับเขาอีกแน่ พี่ว่าแหละ ไปแล้วเล็บยาวพี่ โอ้โห โหนักรบ เรียบร้อยพี่บอกเลยตายหมด มานี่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  แม่ มานี่มาเร็ว พวกนี้นี่ทำเป็นวัยรุ่นใจร้อนไปได้มานี่เร็ว ไปมีเรื่องกับเขาทำไมเนี่ยเราให้อยู่บ้านกันดีๆอารมณ์มานี่ อันนี้ อึ๊บ เอาละ เอาละ ตอนนี้เราก็มีอ่านแล้วนะครับ ไปลอง damage กันเลย ไปเลยไปเลยไปเลย แถวบ้านเรา สัตว์เยอะ ลองเลย โอ้กัดครั้งละ400ดูนี่ไงสิ่งที่พี่ชอบเป็นไง เป็นไง นี่นะครับคือมันกัดรัวมากอะน้อง damage มันอาจจะยังไม่แรงเนาะ แต่ว่าบอกเลยว่าเขากัดโคตรรัว โหถ้าได้ตัวเมียอีกสักตัวนี่แบบ โคตรเท่เอาทำอะไรกันเอาด้วยมา มาร่วมด้วยช่วยกันมา มาไม่รู้ใครเป็นใครกัดมั่วไปแล้ว มาดิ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 ไม่รู้ใครเป็นใครเอา มา นกน้อยนี่แน่ ยังเดือด เอานะครับขอมีส่วนร่วมด้วย ไปเลยโอ้ย เขาไม่ถึงตัวนี่ เจ้าดิ ทิปโร มาสิมาสิ ผลักออกอะกัดรัวๆครับโจมตีแบบต่อเนื่อง เรียบร้อย ทำอะไรกันเนี่ยสองตัวเนี้ยง่ำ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 นี่แน่ แมลงอยากมีส่วนร่วมเหรอนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่แน่ ตายยัง ตายแล้ว โอเคไปดูฝั่งโน้นซิมีอะไรบ้าง ที่มีตัวอะไรบ้างแถวนี้ โอ้ยังเดือด อานมันอันใหญ่เนาะที่นั่งโคตรโต โอเคเดี๋ยว ตัวอะไรดี คาโน่มา เจอกันหน่อยดิ อัพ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  ตายไปเจ้านกน้อย นี่แน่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 กัดไม่โดน นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ตายไปดิ จระเข้ มา มาดิมาดิมาดิเลเวล200กว่าแล้วนี่ เลเวล up แล้วเอ้ยไบโอนิก เอาละมาห้าวในถิ่นของพี่ได้ไงเนี่ยนี่มันถิ่นของพี่ตายไปซะ เป็นไง ราชาเราเป็นราชาของแถบนี้ เดี๋ยวขออัพ damage ให้ก่อน โอ้โหอย่างเท่โอ้โหดูท่าโอ้โห โคตรเท่เวลาหอน <laughs> เวลาคำรามอย่างเท่ ถ้ามีแบบ ครบ3ตัวนี่ถ้าจะสุดจริงๆนะเนี่ย มันมากคือมันวิ่ง smooth อะพี่ชอบมากเลยเวลามันวิ่งดูมัน smooth ดี มาดิมาดี มาเถอะ มีตัวอะไรอีกไหมแถวเนี้ย ล้างบางสัตว์ดุร้าย ฆ่าทุกตัวที่ขวางหน้านี่แน่ชอบกระโดดกลับเหรอ นี่นี่นี่แน่ โอเคเดี๋ยวเราเอาหนังมาก่อนเนาะ ส่วนเนื้อไม่จำเป็น เอาหนังแค่นี้ละทิ้งไปก่อนหนัก โอเคไปเลย โอ้โคตรโหดพี่บอกเลย อย่างชอบ เดี๋ยวพี่ต้องไปหาจับอีก ตัวเมียมาผสมพันธุ์เนาะ น่าจะดีมากๆเลย โอเค ลุย ดูวิ่งดิน้องมันดู smooth อ่ะ มันไม่ขยกขยเยกมัน คือตัวมันใหญ่มันน่าจะวิ่งแบบขยกขยเยกเนาะแต่นี่ไม่ขยกขยเยกเลย มันดู smooth มากอ่ะ เอ้าคาโน่ นักเลงเหรอคาโน่นี่เนี่ยนี่เนี่ย เอ้าเธอระเบิดอย่างมีส่วนร่วมเหรอ ตายไปดี เหลืออีกตัวหนึ่งนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่แน่นี่แน่ แล้วตรงนี้เขามีอะไรกัน นี่แน่ ตัวเล็กรังแกตัวใหญ่ โอ <laughs> เค เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกัดอีกสักตัวสองตัวเนาะ นั่น ทีเล็กเลเวลเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย360มาดิ โคตรที่ไหนแล้ว มา360หรอมาดิมาดิ มาดิมาดิกัดหัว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 กัดที่หัวกัดที่หัวงับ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 ที่หัวไปดิโอ้ยเลือดเป็นหมื่น มาดิมาดิได้เลเวลเยอะแน่ๆเลยมามา มาดิ กัดเข้าที่หัวง่ำง่ำเข้าซอกคอง่ำเรียบร้อย ไปอีกหนึ่งศพนะครับ นี่เจ้าดิปโร มาอยากมีเรื่องใช่ไหมมาดิมาดิ เอาละมาดิมาดิมา กัดให้หมด เอาละมาดิมาดินี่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  พอดีเลยเวลใกล้จะอัพแล้วด้วยจัดการกัดไปกัด กัดเข้าทีละ400เนาะไม่ถึงอ่ะ300กว่ากับ400ละ นี่แน่นี่แน่โอ้ยเลเวลยังไม่อัพ ทำไมเทอร์เบิร์ดทำไม เฮ้ยทำไมตัวเทอร์เบิร์ดตัวนี้อึดจัง เลเวล300กว่าเนาะ โอเค ถ้าฆ่าอีกหนึ่งตัวเลเวลก็น่าจะอัพแล้วเนาะ แตกอีกไปกันเลยเอาละ มีตัวนี้แหละจะทำให้เลเวลเราอัพ ง่ำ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  อัพไหมไม่อัพ <laughs> ยังขาดอีกหนึ่งตัว ตัวอะไรดีตัวอะไรดี เทเลเบิร์ด เทเลเบิร์ด นี่นี่นี่ เรียบร้อย แค่นี้ เดี๋ยวก็อัพแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันที่บ้านดีกว่าเนาะ ดูอาเจนที่ยืดเท่เป็นบอยแบนด์เลย โอ้โหดูสัตว์พี่ดิโคตรเยอะ โอเคเราก็ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาละครับ part หน้า เราจะไปทำอะไรกันต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอัพเลเวลก่อน เอาละอัพ damage เนาะ โอ้โหพี่ชอบมากเวลามันคำรามดู โอ้โหอย่างเท่ โอ้โหดูดุ ดูน่ากลัวมาก ห่างชี้เด่เลยดู โอ้อย่างเท่น้องเฟี้ยวอ่ะ โอ้ โอเคครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ยูฮู อย่างชอบเล่นมันมาก <laughs> กระทืบด้วยเอาเจาะเอาเจาะเอาเวลากัดแล้วกระทืบตีนด้วยกระทืบกระทืบกระทืบ <laughs> สวัสดีครับ